อ๋อ นี่นางเปิดสองแม่อ้อมนึกว่านางเปิดไม่ใช่เปิดสอง นางเปิดสองค่ะเดินเข้าไปแล้ว ไม่ใช่นางแขไขนี่นางเปิดสอง นางเปิดอยู่นี่ค่ะเปิดหนึ่งกับเปิดสองเขาอยู่ด้วยกันค่ะ นี่ค่ะวันนี้เจอจังๆสองตัวค่ะ นี่นางเปิดหนึ่งค่ะ นี่นางเปิดสองเดี๋ยวแม่อ้อมให้อาหารก่อนนะคะ นางแขขาย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นางดำนอนอยู่ข้างบนแน่โอเคเดี๋ยวแม่หาอาหารให้ก่อนนะคะหิวว่ามันกลัวแม่อ้อมที่ไหนล่ะคะเนี่ย มันหิวมันกลัวแม่อ้อมที่ไหนล่ะคะ ถ่ายเห็นไหมเนี่ย ใส่เยอะนะวันนี้แม่อ้อมใส่เยอะแม่อ้อมถือไม้มันเลยกลัว <laughs> ถือไม้มันเลยกลัว อ่ะ เอาไป เดี๋ยว ลำบากหน่อยนะคะมือเดียวเดี๋ยวปิดก่อนเอาสองนี้กลับไปล้าง นั่งกินแล้วค่ะ ไม่รีรอแล้วนางเปิดสอง นางเปิดหนึ่งก็นั่งมองอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะคะซูมนิดนึงให้เห็นก่อน เอ้า ซูมไม่ได้อะไรของมันเนี้ย ซูมไม่ได้ก็ไม่ต้องซูม เจ้าดำไม่เห็นแม่อ้อมเลยไม่ได้ให้อาหารเปียกแต่เจ้าดำมันก็กินนี่แล้วค่ะ พอไหมเนี่ย นางเปิดนั่งมองด้วยตาหลี <laughs> ด้วยสายตาที่หลี ซูมแล้วค่ะ มันก็ผอมหมดอะแถวเนี้ยดูดิคะ มันก็ผอมเหมือนกันหมดเลยอะ นี่มันตัวเมียไหมเนี่ย อ๋อไม่เคยสังเกตสักทีมันน่าจะเป็นตัวเมียนะ ก็มอง ไปโดนใครกัดมาไม่รู้หน้าแหก แม่อ้อมก็สายตาสอดสายหานางดำไม่เจอ นางดำก็กินไอ้ตัวนี้แหละไม่เป็นไรมันก็กินกันไปกันแล้วกันเยอะอยู่แม่อ้อมเทไอ้นี่ชามใหญ่นะคะ เช้าแม่อ้อมก็มาอีก เปอะ แขขาย น้องแขขาย พูดง่ายๆ เช้า ถ้าเช้าลูกมาแม่ไม่อยู่ เย็นลูกแม่อยู่ลูกไม่อยู่ เออ อ้อมก็มองไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ยังไม่เห็นนางดำนะ เดี๋ยวแม่อ้อมลองเดินไปดูตรงนู้นดูก่อนว่ามันอยู่หรือเปล่านะ ก็หิวกินด้วยความหวาดระแวงเหมือนกัน กลัวแม่อ้อมเหมือนกัน เนี่ย มานั่งจ้อง จะมากินต่อแล้วมันไม่รู้ มาอีกสองดำ เยอะ แถวนี้เยอะค่ะ ฮะ เมียวเมียว ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นางดำค่ะ แม่อ้อมดูออก เลยเนี่ยนั่งเนี่ย กินไปลูก ไม่ได้ห้าม อ้าว แม่อ้อมลืมดันน้ำเข้าไป เดินหาน้ำแน่เลย นั่นก็กล่องแม่อ้อมเหมือนกัน ออกค่ะ <laughs> ออก เหล่แม่อ้อมแล้วก็ออก ตัวเมีย ไม่เห็นไข่อ่ะ เดี๋ยวนะ ตัวเมียค่ะ ไม่ช้าท้องอีกแน่นางนี่ ตัวเมียตัวผู้เนี่ย มีไข่ไหม ไม่มี ตัวเมียกินเสร็จแล้วก็ไป หรือว่ามันเป็นแม่ไอ้แมวตรงนู้น ไอ้นี่ก็เฝ้าแม่อ้อมอยู่ อุ้ย โอ้ย จะลุกได้ไหมเนี่ย อึ๊ด รอกินกัน โอเค ต่อด้วยชายส้มค่ะ สงสัยจะต้องเติมไว้อีก ถ้าต่อด้วยชายส้มแล้วก็ นางเปิดก็นั่งหาวอยู่เนี่ย กินกันหลายตัว แล้วลูกมันละเนี่ย ฮะ ตายแล้ว ฉันก็ไม่กล้าให้อาหารเปียกไว้ เดี๋ยวมันก็หมดกันพอดี ไอ้ตัวเล็กไม่ได้กินเนี่ย กว่ามันจะลงมา เดี๋ยวแม่อ้อมต้องใส่เข้าไปอีกแน่เลย แต่มากินเสร็จแล้วแม่อ้อมจะเติมให้เต็มจาน เพราะมันวนเวียนกันมากินที่นี่ที่เดียว บ้านเหมือน ก็มีนะ คือแถวนี้เขาก็เลี้ยงนะ เนี่ยมีอีก2ตัวนอนจ้องอยู่เนี่ย <laughs> ตัวเงาวับเลยเนี่ย ยังคงนั่งมองแม่อ้อมอยู่ ไม่พอแน่นะเปิดเดี๋ยวจะต้องเติมให้เต็มนะเนี่ย แม่อ้อมพยายามมองนะคะ มองข้างบนก็ยังไม่เห็นมันลงมา นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วแหละ 6 โมงกว่าแล้ว เดินไปตรงนู้นไอ้ดำก็ไม่เห็น มันเป็นถ้วยสูง ก็เลยไม่ได้เอาถ้วยใบนี้ใส่อาหารให้ไม่ได้เตรียมมา ขึ้นมาหา แค่นั้นง่วงนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่อ้อมจะเอาชาม มาให้เพิ่มอีก1ใบเป็น2ชาม กินมากขึ้นเพราะหลายตัว เฝ้ากันอยู่ ฝนจะตกแล้วนะเนี่ย ทุกเย็นฝนจะตก โอ้ย อันนี้กินนานมากค่ะ <laughs> มันกินนานมากแล้วมันกินเยอะด้วยนะ กินเยอะกว่าเพื่อนเลยตายละ ไม่น่าแหละไอ้ดำเล็กมันถึงหิว แม่อ้อมไม่ได้เอาชามมาอีกใบหนึ่งไง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมมาให้อีกใบหนึ่งใส่เป็น2ใบ ค่อยๆเล็มไป มันขยับเข้ามาใกล้แม่อ้อมแล้ว มันเริ่มขยับเข้ามา คือแม่อ้อมรอจะเติมอาหาร เพราะว่ามันเริ่มฟ้าฝนมันเริ่มจะมาแล้วไง ไอ้นี่จากนั่งตรงนู้นนะคะ เริ่มขยับเข้ามาแล้ว ค่ะ กินข้าวกินน้ำพร้อมค่ะ อิ่มแล้วค่ะ โอ้โห พี่ขี้เกียจค่ะ โอ้โห อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว โอ้โห กว่าจะอิ่มได้นานมาก จนเข้าไป มันก็ยังนอนอยู่ที่เดิม ไม่ขยับตัวไปไหน ผู้ชายกินจนอิ่มไปละ แม่อ้อมก็คงไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ไอ้ดำมาแล้ว ไปไหนมาลูก เพิ่งมา เพิ่งมาตามมาลูกมา มันนอนอยู่ตรงนู้น มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว ใช่ไหม หรือดำนู้น ไอ้ดำ ลูกมันละค่ะ อ้าว ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ใช่อยู่ใช่อยู่ใช่อยู่ ไม่ใช่ อ้าว หนึ่งตัวที่จะก้าวเข้าไปกินอีกค่ะ ไม่ใช่ค่ะเพราะถ้าเป็นนางดำมันต้องกลัวแม่อ้อม เข้าไปอีกหนึ่งตัว นะคะเยอะพอสมควรค่ะแม่อ้อมกลับแล้วล่ะค่ะเริ่มมืดละ โอ้เอ้ยหลงดีใจปล่อยมันค่ะ